สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะจัดกลุ่มออกได้เป็นทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ ก็คือ 1 กลุ่มพืชนะคะ 2 กลุ่มสัตว์นะคะ และ 3 กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ เราจะมาดูลักษณะของกลุ่มพืชกันก่อนนะคะ กลุ่มพืชนะคะจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ สร้างยังไง ก็คือสร้างโดยใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ และพืชเนี่ยจะสามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า นักเรียนสังเกตเห็นต้นไม้ไหมคะ เวลามีลมมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้หรือใบไม้เนี่ยจะเกิดการพัดไหวเอนนะคะ นั่นคือการเคลื่อนไหว แต่ต้นไม้เนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าเดินได้ด้วยตัวเองนะคะ กลุ่มของพืชเนี่ยเช่นอะไรบ้าง เช่นทานตะวัน เฟิร์น ไผ่ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ กลุ่มสัตว์ สัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง แต่จะกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ และสัตว์เนี่ยจะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็เคลื่อนที่ได้ แต่มีบางชนิดนะคะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เช่นอะไร เช่นปะการังนะคะ ปะการังเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นพืช แต่จริงๆแล้วปะการังเนี่ยคือสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ กลุ่มสัตว์เช่นอะไรบ้าง เช่นช้าง ลิง ปู ดาวทะเล แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ กลุ่มนี้นะคะจะไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ แล้วก็เคลื่อนที่ได้ แต่ก็ยังมีบางชนิดที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ กลุ่มนี้เช่นอะไร เช่นเห็ดลา บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเห็ดเนี่ยเป็นพืชนะคะ แต่จริงๆแล้วเห็ดเนี่ยไม่ใช่พืชนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สัตว์ด้วย ก็จะมีจุลินทรีย์ ราขนมปัง แบคทีเรียนะคะ นี่คือ ตัวอย่างของกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รู้ไปแล้วว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ